มันก็อยู่หัวสลิงสะพานนั่น มันคือ
สลิง ตรงนั้นว่ะ
อยู่มาก
อืม
พยายามแล้วกำมาหรอกมันก็กำกับลมหรอก
ถึงปลาปลาข้าวนี่จะมีแต่ว่ามันหายากเพราะว่าปลา น้ำมันมัน ที่ที่สร้างสะพานแขวนนี่นะครับเนาะอันนี้จริงที่นี่มันเป็น เอ่อมันอยู่ในเขตเมืองโบราณนะครับโบราณฐานเวียงหลอนะครับเนาะ ที่เขาหันอยู่เนี่ยที่สะพานแขวนข้ามเนี่ยนะครับอันจริงคือ ตาเหียเก่า แต่ก่อนเนี่ย ถ้าผมถ้าหน้าหน้าม้าก็จะเป็นตาเหีย ถ้าหน้าแรงม้าเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางไปเมืองเมืองร้อยเอ่อเมืองเทิง เจียงแสนวะนะอันนี้เป็นเส้นทางไอ้เป็น อ่าเป็นไอ้เขาเรียกว่าถนน ไอ้เส้นทางโบราณ เมื่อประมาณเจ็ดแปดร้อยปีแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเส้นทางดั้งเดิมของเพื่อนนะครับที่ได้สร้าง ไปลูกเมืองน่านเมืองอย่างมาถ้ามาสาย ตั้งเชียงคำมานี่สายโป่งมาเนี่ย จากนะแพร่มาเนี่ยจะต้องผ่านนี้หมดทุกกันครับ อันนี้ก็แขวน